โอเคครับผมก็ขอกราบสวัสดีทุกคนด้วยนะครับอยู่กับผมนะครับ ทู เค เอฟ เอฟ นะครับทุกคนวันนี้ผมจะมาสอนโหลด GTA SAN ออนไลน์นะครับหรือว่า SAMP นั่นแหละ แต่มาสอนโหลดบน พี ซี นะครับผมมือถือเอาไว้คลิปหน้าเดี๋ยวผมจะมาสอนโหลดนะครับทุกคนนะโอเค อันดับแรกครับให้เรามีลิงก์นี้นะครับโอเคก็ลิงก์นี้ก็อยู่ใต้คลิปผมเลยนะครับทุกคนนะโอเคก็กดเข้าไปแล้วก็ดาวน์โหลดเลยนะทุกคนนะโอเค อันดับต่อไปนะครับก็อันเนี้ยลิงก์นี้ทุกคนอยู่ในไหน ทุกคนก็เข้าไปในไฟล์นั้นนะครับ แต่ของผมไว้หน้าเดสก์ท็อปนะโอเคแล้วก็กดตรงอันนี้เออไม่ใช่ดิ เมาส์มันขยันดับเบิลคลิกจังเลย กดนี่หนึ่งทีกดคลิกขวานะครับ แล้วก็กดนี่แตกแยกไฟล์ไป แล้วมันก็จะแตกไฟล์นะครับทุกคน โอเคได้ทุกคนนะ โอเคทุกคนเสร็จแล้วเรียบร้อยเนี่ยมันจะได้มาเป็นไฟล์นะครับ GTA SAN ออนไลน์นะครับนี่อันนี้ ให้เราเปิดเข้าไป ทุกคนจะมาไว้ในหน้าเดสก์ท็อปก็ได้นะ เหมือนผมจะได้แบบเข้าใจง่าย กดเข้าไปนะครับ เข้าไปในไฟล์เลยนะครับท่านผู้ชมนะ โอเค แล้วก็เราเข้าไปตรง GTA SAN Andreas นี่ครับ โอเค แล้วเราก็ มาลง อันนี้นะครับ นี่นี่มาลงนี้ SAMP ศูนย์จุดสามจุดเจ็ด นะครับ กดดับเบิลคลิกกดดับเบิลคลิกเข้าไปนะลิ้นอาจจะพันหนึ่งไม่ไม่ค่อยได้อัดคลิปในช่วงนี้ กดดับเบิลคลิกนะทุกคนนะ แล้วก็รอสักครู่หนึ่งโอเค แล้วเราก็กดไป แล้วก็ อันนี้คืออะไรอะ อ๋อ นี่เราจะต้องเลือกที่อยู่ไดด้วย ใช่ปะ โอเค กดไป เลือกที่อยู่หรือเปล่า เราจะกดเราจะเลือกที่อยู่นะครับ โอเค แล้วก็กดอันนี้ไปนะครับ โอเค นี่ก็จะเสร็จเรียบร้อยแล้วทุกคนนะสำหรับการลงออนไลน์นะครับ แต่ถ้าใครแตกไฟล์เพื่อเข้าเลยมันจะเป็นออฟไลน์แล้วทุกคนไม่ต้องแปลกใจ โอเคอันดับต่อไปครับดีให้ให้เรามาเลือกไปตรงนี้ครับนี่ลงตัวเสริมใหม่ SAMP เนี่ยครับกดดับเบิลคลิกเข้าไปครับ โอเค แล้วเอ้าทำไมมันเปิดสองไฟล์วะ โอเคแล้วเราก็คุมมันทั้งหมดเลยครับ แล้วก็กดลากลงตัวเกมนะครับ นี่ก็จะประมาณนี้เลยเนี่ยมันก็ลงให้แล้วครับ แล้วเราถ้าใครทับแบบนี้ก็กดแทนที่ไปเลย โอเค แล้วเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เฮ้ยเดี๋ยวลืม โอเคอันดับต่อไปนะครับให้เรามาตรงนี้นะครับ SAMP ตัวรูปผู้หญิงอันนี้นะไม่ใช่รูปผู้ชายนะรูปผู้หญิงนะ กดเข้าไปโอเค ตอนแรกนะครับตรงเนี้ยคือตรงเนี้ยจะโล่งหมดเลยนะครับตรงทุกคนนะตรงนี้จะโล่งหมดเลยนะครับโอเค แล้วเราก็มาตรงนี้ครับตรง setting ตรงนี้นะครับกดไปแล้วเราก็กดตรงไฟล์ครับแล้วเราก็เลือกโฟลเดอร์เกมนะครับ โฟลเดอร์เกมผมอยู่เดสก์ท็อปนะครับ เอ่ออยู่ไหนวะอ๋อนี่ไง ทุกคนอาจจะอยู่ในไดรฟ์ไหนก็ลองหาดูนะครับโอเคแล้วก็กดเซฟไป ในการที่เราจะใส่ ไอ พี ก็กดติ๊กถูกตรงนี้ครับแล้วเราก็เอา ไอ พี มาใส่นะครับ ไอ พี ก็จะขอได้ที่แอดมินของเซิร์ฟเวอร์นั้นเลยนะทุกคนนะใครอยากเล่นเซิร์ฟเวอร์อะไรก็ใส่ไปเลยนะครับทุกคนนะ โอเคเดี๋ยวผมก็จะลองเล่นเซิร์ฟ training แล้วกันนะก็เป็นเซิร์ฟนี้นะครับโอเค ก็คือถ้าเราใส่ ไอ พี เสร็จแล้วเราก็กดไปตรงเซิร์ฟเวอร์นั้นนะครับแล้วเราก็กดปุ่มสีเขียวนะครับหรือไม่ก็ดับเบิลคลิกแล้วก็กดเข้าไป แล้วก็รอสักครู่นะครับจออาจจะเล็กนะ เดี๋ยวเราจะเข้าไปปรับอีกทีหนึ่งนะครับท่านผู้ชมนะ แล้วรอสักครู่หนึ่ง ตรงนี้ก็ให้เราสมัครนะครับ ปกติเลย แต่ละเซิร์ฟมันจะไม่เหมือนกันนะ แต่อันนี้ผมสมัครไว้แล้วนะ ก็จะประมาณนี้เลย นี่คือผมสมัครไว้แล้วนะทุกคนนะ โอเค อันดับต่อไปนะครับ ให้เรากด easy แล้วกด setting แล้วก็กดอันนี้ แล้วก็กดอันนี้นะครับ แล้วเราก็มาเลือกตรงนี้นะครับ กดไอ้ปุ่มซ้ายปุ่มขวานะครับที่มันเป็นชี้ซ้ายชี้ขวา เออ กดเลื่อนไป พอเราได้ขนาดหน้าจอแบบหน้าจอเต็มของเราแล้วอะหน้าจอทุกคนเท่าไหร่ก็ปรับเท่านั้นนะ ของผมของผมแค่หนึ่งพันสามร้อยหกสิบหกนะครับทุกคนนะ แล้วเราก็กด enter ไป โอเค แต่ถ้ามันยังเป็นจอเล็กแบบนี้อยู่นะครับ ให้เรากดเลื่อนไป แปดร้อย แล้วก็กด enter อีกรอบหนึ่ง แล้วเราก็มาเลื่อนเป็นหน้าจอของเราอีกรอบหนึ่งนะครับถึงมันจะเต็มแบบนี้นะทุกคนนะ ตัวนี้ก็คอมใครแรงก็ปรับ very high ไปเลยก็ได้นะครับ แล้วแต่ทุกคน อันนี้ก็ปรับเป็น off ไปนะครับ เอฟ พี เอส จะได้ไม่ล็อกนะครับ เอฟ พี เอส จะได้ไม่ล็อกอยู่ที่ สามสิบ นะ โอเค แล้วตรงนี้ก็เป็นระยะความมองไกลนะครับ คอมใครคอมใครแบบ lag ๆ หรือสเปคต่ำๆก็ปรับปิดหรือ low ให้หมดเลยก็ได้นะ โอเค แล้วก็อันนี้ครับ อันนี้คือเสียงนะ อันนี้คือวิทยุนะครับ ปิดไปเลยก็ได้นะครับ แต่เซิร์ฟไหนที่มันมีเสียงแบบ อาจจะเปิดเพลงบ้างอะไรเงี้ย ก็ถ้าเราอยากได้ยินเราก็มาเปิดตรงนี้ได้นะครับ ขอปิดไป อันนี้คือเสียงเกมนะครับ ก็ปิดไป โอเค แล้วตรงนี้เราก็มาปรับอันนี้เข้ามาแรกนะ แล้วก็อันนี้นะครับ แล้วเราก็ปรับปิดสองอันนี้ไปนะครับ ก็คือสองอันนี้ก็คือถ้าเราเปิดไว้อะ เราเราเราหันเมาส์ขึ้นนะมันหน้าจอมันจะหันลงนะ โอเค เราปรับไป อันนี้คือคือปกติแล้วนะ นี่หันขึ้นก็ขึ้นหันลงก็ลงแล้วนะทุกคนนะ โอเค ถ้าเราจะปรับไมค์ไมค์ไม่ได้ยินหรือไมค์เบาก็ง่ายๆครับ กด เอฟ สิบเอ็ด นะ โอเค เดี๋ยวเราสามารถมาปรับไมค์ได้นะ ตรงนี้ แต่ตรงนี้มันของผมมันไม่ได้ช่วยอะไรนะ เพราะว่าผมใช้ไมค์แบบมันสามารถปรับในไมค์ได้ โอเค ก็ประมาณนี้เลยนะครับ ตรงนี้ก็คือเสียงคนในเซิร์ฟเวอร์นะครับ เราสามารถปิดได้ หรือปิดไปเลยก็ได้นะ โอเค แล้วก็ตรงนี้ อันนี้ผมไม่แน่ใจนะ แล้วก็อันที่สองไป อันนี้คือไมค์ของเรานะครับ คือถ้ามันเบาไปก็มาเพิ่มตรงนี้ได้นะ และอันนี้ก็คือไมค์เขาเรียกอะไรวะ ไมค์ของเราอะเราสามารถไปเลือกได้ที่ตรงนี้นะ แล้วก็ตรงนี้ก็คือการปรับที่อยู่ไมค์ครับ หรือว่าจะกดตรงนี้เลยก็ได้เนี่ย เดี๋ยวมันจะจะมาตามเมาส์เลย ถ้าเราแบบอยากไว้ที่ไหนก็กดคลิกซ้ายไปนะครับ หรือถ้าเราไม่พอใจก็กดรีครับ ประมาณนี้เลย อันที่สามนะครับ ก็คือการแบนชื่อคนนะ การแบนแบบไอ้เหี้ยนี่บูทไมค์นะ กูไม่ได้อยากได้ยินเสียงมันก็กดแบนไปนะ ก็เดี๋ยวแบนไปได้เลย แต่ไม่แบนแล้วกันนะ ถ้าแบนไปปุ๊บมันจะไม่ได้ยินเสียงคนนั้นเลยนะทุกคนนะ โอเค ก็จะประมาณนี้เลยนะทุกคนนะ ก็จะประมาณนี้เลยนะครับ ก็ง่ายๆนะครับ ก็กด เอฟ หก เพื่อพิมพ์นะ กด เอฟ หก เพื่อพิมพ์ หรือกดปุ่มปุ่ม T ก็ได้ เนี่ย กดปุ่ม T เพื่อพิมพ์นะครับ ก็จะประมาณนี้เลย โอเคนะทุกคนนะ ใครที่ชอบอย่าลืมกดไลค์ กด subscribe นะครับ อย่าลืมกดแชร์นะครับ อย่าลืมกดกระดิ่งนะเพื่อไม่พลาดคลิปต่อๆไปครับ สวัสดีครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับทุกคน ไปละ บ๊ายบายแต่ผมก็ได้ยินเสียงเขาปกติแล้วเนี่ย โอเคทุกคนไปละกรู